โย่งกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วย วันนี้เราจะมารีวิวรถ จากการดริฟนะครับ รีวิวรถที่ ทำกิจกรรมจากการดริฟนะครับ ดริฟ1 ล้านแต้มนะครับ ก็จะได้ Lamborghini มา แล้วก็ถ้า100,000แต้มก็จะได้ในพวกรางวัล รองลงมานะครับ แล้วก็จะมี skin นะฮะ200,000แต้ม 200,000กว่าแต้ม แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวข้อดีข้อเสียและการลองขับดูว่ามันดีไหม นะครับ วัดจากความรู้สึก ผมจะมาแต่งนิดหน่อยนะ ไม่ค่อยอยากใช้ตังค์เลยวะ อัพหน่อย เฮ้ย อัพไปฮะ 18,000อันนี้ดีกว่า โอเค มาลองขับคันนี้กันดีกว่า ใส่ skin ด้วยนะ ลดเสียงแบบกลัวเสียงดังเกินนะ ต้องไปลองไปสนามดริฟดูละ นี่ฮะ สนามดริฟ แล้วขับมาอย่างเงี้ย ดริฟปั๊บ ปึ๊บ ทำไมมันไม่ค่อยดริฟเลยวะ เหี้ย ก็ประมาณนี้ครับ มีการหลุดโค้งเล็กน้อย เป็นรถที่ ใช้ดริฟได้นะครับ แบบ หลังจากที่คุณเก็บแต้มมาแล้วก็ อัพนิดหน่อยแล้วก็เอามาดริฟ หรือไม่ก็ มีรถดริฟหลายคันนะครับ แล้วแต่คนจะเลือก แต่ผมว่าคันนี้ดีสุดนะ รถดริฟ โอเคมาดูรถต่อไป รถที่เขาแจกนะฮะ เหมือนแลมโบนะฮะ คันนี้ ยังไม่ได้แต่งเลยวะ แต่งเสียตังค์อย่างเงี้ยเนี่ย แต่งก็ได้วะ คันนี้มีเทอร์โบอีก ขอไม่แต่งนะท่านผู้ชม ลองขับแบบ ไม่อัพอะไรเลย ดูว่าจะเป็นไง นี่ฮะ อุ้ย โห คันนี้ดิฟลากจัด อุ้ย ดีโคตรอะ แต่ว่าผมมีคันหนึ่งนะ รถดิฟ อัพก็ ใช้ตังค์อัพมาอยู่ เดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปแยกอีกคลิปแล้วกันสำหรับไอ้รถราคา3 ล้านนั้น ดิฟไม่แย่นะ คันนี้ดีกว่าไอ้คันนั้นนะ ไม่ต้องดีกว่าอยู่แล้วก็ เก็บตั้งล้านแต้ม ลองบนตรงนี้ด้วยเหรอ จะเป็นยังไง โอ้ย สงสัยยังไม่ได้อัพมา ขนาดนี้เลยเหรอ ดิฟยาวเนี่ยท่านผู้ชม ทำเป็นเล่น ดิฟดีอยู่นะ แนะนำเลย โอเค เอาเป็นว่าสำหรับการรีวิวนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า รีวิวรถอะไร เดี๋ยวไปรอชมกันเลยท่านผู้ชม